สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยหมักนะ ซึ่งเป็นการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้งนะคะเนี่ยค่ะ ก็ได้เก็บใบไม้แห้งนะคะ มาไว้ในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็มีพวกเศษหญ้าสดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ในถุงปุ๋ยใบนี้นะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำปุ๋ยหมักลงในถุงปุ๋ยค่ะเนี่ยค่ะ กระสอบปุ๋ยเปล่าๆแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่มีตะกร้าก็สามารถทำปุ๋ยหมักลงในกระสอบปุ๋ยได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาระบายน้ำได้อยู่แล้วนะ ถุงปุ๋ยไม่ได้อมน้ำนะคะ การทำปุ๋ยหมักค่ะ เราจะต้องทำในภาชนะหรือทำในอุปกรณ์ที่ระบายน้ำได้นะคะ ทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ ปุ๋ยคอกตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ เอามากระตุ้นทำให้เศษใบไม้ เศษหญ้าสดของเราย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ อ่า เราเตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ก็จะทำในกระสอบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเศษหญ้านะคะ ที่เกี่ยวเมื่อวานมันก็อาจจะมีความแห้งมาบ้างนะคะ เนี่ยใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ จะใส่เศษหญ้าจะใส่เศษใบไม้ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยเราก็ใส่สลับกันนะคะ กับปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ปุ๋ยคอกนะ ก็จะตักใส่ไป แต่จะไม่เน้นปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือจะใช้ไม่เยอะนะ จะเน้นที่หญ้าสดมากกว่านะคะ อ่า โรยไป ให้เขาได้มีจุลินทรีย์ย่อยสลายนะคะ เป็นจุลินทรีย์จากธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยย่อยสลายได้ ก็ใส่ใบไม้แห้งปนไปด้วยนะคะ กดๆนะคะ ให้เขาแน่นนิดนึง กดกดเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็ น่าจะชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะ ตามปกตินะ ส่วนถุงนี้นะคะ ทุกคนต่ายก็ได้หยิบออกแล้วนะคะ จนเขาเหลือน้อยแล้วก็จะเติมปุ๋ยคอกลงไปเลยค่ะ หยิบออกแล้วนะคะ ปุ๋ยคอกที่เป็นแผ่นๆนี้ใส่ลงไปได้เลย อ่าเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คงจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ จะเทปุ๋ยลงไปนะคะ ชั้นบนสุดเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกให้เยอะหน่อยนะคะ ให้เขากลบให้มิด นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปรดน้ำได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนต่ายก็จะนำกระสอบปุ๋ยนะคะ มาวางไว้กับ ตะกร้านะคะ ที่ต่ายทำปุ๋ยหมักนะ เนี่ยค่ะ ก็เพิ่งทำในตะกร้าเสร็จนะคะ แล้วก็มาทำในกระสอบต่อนะคะ พอดีว่ามีเศษใบไม้เหลืออยู่เนาะ คลิปนี้นะคะต่ายก็อยากจะบอกว่าการทำปุ๋ยหมักนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำในตะกร้าค่ะ เราสามารถจะทำในกระสอบปุ๋ยได้นะคะ อย่างที่ต่ายทำตัวอย่างให้ดูนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ในครั้งแรกความชื้นเขาต้องได้นะ แล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยคอกนะคะ ที่อยู่ในขี้วัวนะ เขาก็จะค่อยๆย่อยสลายพวกเศษใบไม้ต่างๆ ให้ย่อยลงไปได้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการทำปุ๋ยหมักนะคะ ในถุงปุ๋ยแบบนี้นะ สามารถที่จะทำได้ง่ายๆ เหมือนการทำปุ๋ยหมักในตะกร้าเลยค่ะ ใครที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวนะคะ ก็ลองนำวิธีการทำปุ๋ยหมักนี้ไปใช้ดูได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ